เอาละครับมาถึงสุดยอดชุดสว่านนะครับนี่พลังแรงบิดสูงสุด ยี่สิบหก นิวตันเมตรนะครับเพื่อการใช้งานของช่างมือโปรนะฮะต้องตัวนี้เลยแต่ต้องบอกนะครับว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในเซ็ตเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะฮะนี่เรามาดูกันเลยนะครับนี่ในเซ็ตก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีให้สองก้อนและยังไม่พอนะฮะแถมตัวชาร์จมาให้ครบครันเลยและที่สำคัญเนี่ยแถมไขควงมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับปรับแรงบิดนะครับได้ถึง สิบแปด ระดับเลยทีเดียวนะครับสามารถปรับระดับความเร็วนะครับแบบนี้เลยพอกดลงไปนิดนึงก็จะหมุนช้าแบบนี้นะครับอันนี้กดลงมากลางก็จะเริ่มแรงขึ้นนะฮะแล้วก็สูงสุดนะครับแบบนี้เลย เหมาะสำหรับการใช้งานแบบเจาะไม้นะครับขัดสกรูทำงานบนที่สูงก็ได้ดีนะครับแบบนี้เลยแล้วก็เบานะครับแบบเบามากพกพาสะดวกนะครับเวลาเราจะเจาะแบบนี้ได้เลยแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ลองใช้กันดูนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเครื่องทนทานนะครับ Power Action แบบนี้นะครับมีรับประกันด้วย